ไก่มินิโคชินขนม้วนครับ สีนี้ก็สวยเหมือนกันเลย สีออกแบบว่า ส้มดอก เหมือนแฟนซีนะ ลายคล้ายๆลายดอกหมาก แบบนี้คือตัวเมียมัน ตัวเมียจะไม่มีสี ตัวผู้ โน่นตัวผู้สีเทา ตัวผู้สี มีเทาแบบคล้ายๆฟันบุหรี่กับเทา เทาดำ อันโน้น คอสีทอง นี่ตัวเมีย สีครีม น่ารักดีแปลกมาก ดูมันวิ่ง